The Truth เจาะลึกจริง
จากกรณีที่ทางด้านของนายสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลหรือว่าฮาร์ทนักร้องชื่อดังได้มีการโพสต์ข้อความที่ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่เข้าข่ายมีเจตนาทำให้คนเข้าใจผิดพาดพิงไปถึงสถาบันแม้จะอ้างว่าก๊อปปี้ข้อความมาจากคนอื่นแต่เนื่องจากว่ามีการโพสต์ข้อความในทำนองนี้อยู่หลายๆ ครั้งจึงทำให้เห็นได้ว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาจึงเข้าข่ายมีความผิดได้ โดยเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางด้านของนายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและทนายความนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเดินทางค่ะเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับทางด้านของฮาร์ทนักร้องชื่อดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาวันนี้ค่ะ 14 พฤษภาคมทางด้านของนายสุทธิพงศ์หรือว่าฮาร์ทก็ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปค่ะระบายความรู้สึกว่าเป็นกังวลและก็คิดมากในเรื่องของงานเพราะต่อไปคงไม่มีงานร้องเพลงพิธีกรหรืองานแสดงต่างๆแล้วเนื่องจากโดนคดีมาตรา 112 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผมคิดอย่างนี้จริงๆและพูดมาตลอดผมไม่ได้ปรารถนาตำแหน่งทางการเมืองหรือคำเยินยอใดๆเพียงอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นให้มากกว่าที่เป็นอยู่เท่านั้นเองผมยินดีกับสถานะนักร้องนักดนตรีที่ผมเป็นและ respect ที่ผมได้รับจากสังคมและคนที่เข้าใจผมในปัจจุบันหากรัฐบาลจริงใจกับการช่วยเหลือประชาชนอย่างผมให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกรุณาอย่าฟ้องผมกรุณาอย่าดำเนินคดีความกับผมด้วยการใช้อำนาจที่ท่านมีเลยครับพูดกับผมดีๆคุยกับผมอธิบายให้ผมเข้าใจสิว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่หากท่านทำให้ผมเข้าใจได้ท่านอาจได้ผมไปช่วยประสานงานให้ท่านด้วยซ้ำเรามาช่วยกันทำให้ประเทศที่ท่านบอกว่ารักนี้ให้มันดีขึ้นเถิดครับอีกไม่กี่ปีเราก็จะเป็นฝุ่นหมายถึงฝุ่นจริงๆนะครับไม่ใช่ละอองฝุ่นอย่างที่ชอบพูดพูดกันเรามาทำสิ่งที่รุ่นต่อๆมาเขาจะได้มาคุยกันด้วยครับอย่างไรก็ตามก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามค่ะว่าทางด้านของฮาร์ทสุทธิพงษ์นั้นมีความสำนึกจริงหรือไม่โดยพบว่าในห้วงเวลาเดียวกันค่ะเจ้าตัวก็ยังมีการโพสต์แล้วก็แชร์ข้อความจากเพจหนึ่งซึ่งก็เป็นต้นตอที่มาของกระแสข่าวลือที่สร้างความสับสนและก็นำมาให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมที่ทางด้านของฮาร์ทนั้นมีการแชร์ลงมาไว้ใน Facebook ที่ชื่อว่าสุทธิพงษ์ฮาร์ททัศน์พิทักษ์กุลซึ่งก็เป็น Facebook ของตัวเองค่ะ